ระวังสิ่งสุดท้าย
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวญ้อได้โอกาสเนาะพี่น้องได้โอกาสมา แถวลาดพร้าวเนาะแถว สวนจตุจักรพอดีว่าบ่าวญ้อได้หยุดงานแต่กะสวนจตุจักรนี่บ่าวญ้อก็ บ่ได้มาหลายฟ้าหลายปีแล้วได้เนาะ กะบ่าวญ้อก็สิเข้าไปเบิ่งนะเห็นแต่คลิปคนอื่นๆเขาเจ้าเข้าไปถ่ายแต่บ่าวญ้อก็สิลองเข้าไปถ่ายให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อีกตัวนึงเนาะซึ่งที่บ่าวญ้อบ่เคยถ่ายจักเทื่ออยู่ในสวนจตุจักรนี่จักสิเป็นอะไรจักสิพัฒนาหลายปานใดเพราะว่าบ่าวญ้อก็ บ่ได้เข้ามาบ่ได้มาเที่ยวหม้องนี้ก็หลายฟ้าหลายปีแล้ว บ่าวญ้อจะให้พี่น้องเบิ่งข้างบนนำเนาะก่อนบ่าวญ้อสิไปอยู่เข้าไปสวนจตุจักร อันนี้ก็เป็น อ่ารางรถไฟเนาะรางรถไฟ หน้าสวนจตุจักรเนาะส่วนสถานีรถไฟอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้อง สถานีรถไฟอยู่ทางพุ่นนะเนาะ เบิ่งมือบ่าวญ้อเดี๋ยวอยู่หลังพุ่มไม้ตัวนี้หลักเนาะพี่น้องเนาะ หน้าสวนจตุจักร อันนี้ก็เป็นรถแล่นมาจาก หน้าสวนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้รถมาจากหน้าสวนเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ่าวญ้อที่พาลงไปเลยบาดนี้ คนก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องในสะพานนี่ก็ดี ที่จริงแล้วมันจะมีสกายวอล์กทางพุ่นนะ แต่บ่าวญ้อใส่สะพานลอยเอาอันนี้คือเป็นหน้าตาของสวนจตุจักรพอคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเนาะ นี่บ่าวญ้อจะลงไปนี้เห็นเนาะ ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยไป ลงไปลงไป พาพี่น้องไปเที่ยวแล้วมื้อนี้ได้โอกาสได้เวลา เนาะ อันนี้บ่าวญ้อก็ได้เข้ามาฮอด ในตัวสวนจตุจักรแล้วเนาะบ่าวญ้อเห็นตัวนึงงามงามพี่น้องแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสวนจตุจักรเนาะบ่าวญ้อสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ นี่คือเป็นบริเวณเนาะบ่าวญ้อสิพาพี่น้องย่างเล่นๆเนาะ จาก ไหนจากใด นะมีโอกาสอะไรได้สะ อันนี้คือเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ แห่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นหยังอยู่ปะ ก็จะมีเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เพิ่นมาออกกำลังกายนะพี่น้อง นี่หน้า เห็นบ่พี่น้องดอกดาวเรืองนี่นะ ดาวเรืองสีเหลืองเนาะอันนี้ งามบ่พี่น้องงามบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเที่ยวสวนดอกดาวเรืองเนาะเที่ยวสวนดอกไม้ เป็นพื้นที่สีเขียวเนาะแต่ไหนแต่ไรแล้วสวนจตุจักรนี่พี่น้องเอ้ย แต่เหิงแต่นานนะได้สวนจตุจักรนี่ นี่เนาะ งามบ่พี่น้องงามบ่ อันนี้ อันนี้เป็นดอกอีหยังบ่จักเนาะดอกดาวกระจายบ่ น่าสิแม่นนะ สิให้พี่น้องเบิ่งสัญลักษณ์ของสวนจตุจักรเนาะจังน้อย จักเพิ่นให้เข้าไปเหยียบหญ้าอยู่บ่เนาะบ่เนาะก็บ่เคยเนาะ บ่เคยมาเห็นเพิ่นปลูกใหม่ๆนี่ได้นี่ หากะปลูกได้วางเดือนนี่ละนี่เบิ่งทรงนี่ อันนี้ดอกดาวเรืองพี่น้อง ดอกดาวเรืองดอกดาวเรือง นี่ก็บ่ย่อมานั่งเล่นอยู่ดงดอกดาวเรืองนะพี่น้องนะ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของสวนจตุจักรนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของสวนจตุจักรเด้อพี่น้องเด้อ จะพาพี่น้องย่างเล่นนะเด้อบัดนี้ นะครับมาถ่ายรูปแล้วเด้ งามบ่พี่น้อง การตกแต่งงามบ่ พี่น้องว่าทางคุณเป็นดอกพังพวยพุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ดอกอีโถเนี่ย ดอกอีโถ อันนี้เป็นดอก จำปีนะพี่น้อง พี่น้องเขาเห็นอันนึง เขาเห็นกระรอกว่าพี่น้อง เห็นกระรอกตัวนึง พาพี่น้องเบิ่งกระรอกเด้อ บ่าวญ้อเห็นกระรอกนะเมื่อกี้นี่ ใช่แล้ว นี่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  มันแล่นขึ้นไปข้างเทิงนะพี่น้อง เบิ่งตัวนึง เห็นบ่พี่น้องเห็นหัวมันบ่ นี่นี่นี่อยู่นี่ละ บ่าวญ้อเห็นบ่าวญ้อเห็นกระรอกบ่าวญ้อเห็นกระรอก ไปบ่าวญ้อสิพาพี่น้องย่างเลาะเนาะ ย่างเลาะจักน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ประดับประดาเนาะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งอัน แปลกหูแปลกตาจักน้อยเนาะอันนี้ก็เป็นดอกพังพวยเนาะงามดีพี่น้อง ดอกพังพวยก็งามนะมันก็ดีเนาะ นี่อันแปลกนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือ นาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ นาฬิกา ใครเคยเห็นแน่นาฬิกา มีไหนๆนาฬิกาติดขี้ดินได้เห็นบ่ กันแดดกันฝนได้เลยนี่นาฬิกาเรือนนี่ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อ สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที มันก็มีแต่มีดอกไม้ประดับประดาสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสวยงามอหลีได้เพิ่นเห็ดนี่ งามอหลีอลอได้ จะย่าง จะออกไปหม่องเพิ่นเทคอนกรีตกันพี่น้อง อยู่ทางในนี่มันย่างยากนะเนาะ คนกะบ่หลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ คนกะบ่ค่อยหลายปานใดดอก บางคนก็บ่ได้หยุดงานเด้ค่ะ สิพาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่อกับเพิ่งนะได้พี่น้องไอ้บ่ได้มาแถบนี้ก็ดี บ่ถ้ามาในอุโมงค์เนี่ยเห็นบ่ อุโมงค์ต้นหยังนอนี่นอ ต้นชงโคบ่เขาเอิ้นต้นชงโคบ่ ก็มีกล้วยไม้นี่พี่น้องมีกล้วยไม้นี่เนาะ อันนี้คือต้นกล้วยไม้นะครับ นี่พาพี่น้องเบิ่งดอกกล้วยไม้บาดนี้เด็ด ดอกกล้วยไม้นี่นะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย บ่าวญ้อก็บ่จักแนวสิเว้าหั้นนะก็เลยแบบ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะ ก็ จั่งใดก็บ่าวญ้อก็ สิขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามา รับชมแล้วก็คอมเมนต์ติเตียนบ่าวญ้อในการทำคลิป ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสองร้อยกว่าท่านทุกทุกคนที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดติดตามเบิ่งคลิปให้บ่าวญ้อ ก็ขอบคุณหลายๆทั้ง ก่อนหน้าแล้วก็ ต่อไปเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้บ่าวญ้อก็สิขอล่ำลาไปก่อนบ่าวญ้อขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสบายดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับ